แห่งแม่นครับแห่งผู้เฒ่าผู้โหอยู่บ้านผู้เดียวได้ลืมหนังสือแล้วยกมือขึ้น ส่งเสริมนะครับ ก็มีหลายๆตำบลนะครับที่มี รหัสของตัวเอง เพื่อทำอันไหนใช้สกายทั้งหมดเคารพธงชาติทั้งหมดตรงนะครับ เพลงชาติก็จะขึ้นให้เราร่วม อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท ครับ
ยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอ่านดีมีความสุขระยะที่2ในครั้งนี้ ด้วยการศึกษา และผู้เรียนทั่วประเทศเพื่อกระตุ้นการศึกษาทั้งระบบ
ทุกท่านตลอดจนผู้เข้ารับการอบรม ครับวันนี้ก็ ต้องขออภัยที่มาเลทเวลา ตำบลนากลางขอขอบคุณทาง คณะบุคลากรของเราที่จัดกิจกรรม
ลำดับต่อไปครับนายวิเชียรครับ L ครับ L ตัว L นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของสกร คือสู่คอยแต่เอาไปดูเอาเฮ่ครับเฮ่ กำละเฮ่แห้งๆครับ1 2 3เฮ่ ทำไมว่าใช่ไหม
โอเคฐานที่สี่ฐานการเรียนรู้และการสืบค้นข้อมูลจากเลยค่ะยกมือ โอเค ดีแล้ว แต่ว่า Google ใส่ค้นหาได้จากวิธีใส่ค้นหาได้อยู่สองวิธีวิธีที่หนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราดู ไป ขอบอกภาษาเป็นหลัก สมมติว่าสิมีคนยืมเงินหน่อยค่ะ เพิ่นสิก่อนเพิ่นสิ
นะครับที่แน่ๆถืออยู่ นี่ครับเป็นตัวแทน
ลงทุนในรายงานของก็แล้วกันนะคะ ซึ่งเตารีดก็คือ
นะครับเรื่องนี้ผู้แต่งก็คือพระสุนทรโวหาร
ผู้มีปัญญาของเรา
ชื่อเหรียญเป็นชื่อว่าผู้หรือว่าห้องคุณกันก็คือเป็นพระเกาหลีตาม
เป็นปัญหาที่พบบ่อยๆ ซึ่งเมื่อนำมารีดผ้าจะทำให้ผืนรีดห้อง
สามสองสามสามสองสามเนี่ย แล้วสอนว่าสาวไปครับ
และที่พื้นของ
กล้อง
เรียคน
และที่พื้นเตารีดก็จะมีรอยไหม้ดำติดอยู่
ก็ ไม่พ้น
วิธีแก้ไขคือการใช้ยาสีฟันป้ายที่รอยไหม้ของเตารีด
เตือน ใจ คน
ทำอย่างไรวิธีแก้รอย
คิดเห็น ถึงที่
สำหรับ คนยุครุ่นหลังเรา ก็ไม่ได้เป็นห่วงเพราะว่าทุกคนเก่งเด็กๆก็ยังจะได้รางวัลนะคะโอเคเอาแม่เอสรุปนิดนึง
เขาอยาก หูจักอีหยังให้ค้นหาจากกู
ครั้ง ทางนี้ทองเด็ก ทางนี้ทองไปที่แม่ หีบ ยกหีบนี้ อันนี้นะคะนี้นะ
ที่ใส่ที่เขาค้นหาข้อมูลในโทรศัพท์จะเป็น Facebook บ่เป็น Google บ่แล้วก็วิธีที่เขาจะมีกล้องคือให้เขาอยากรู้ว่าอันนี้มันคือหยังเขาก็ไป
ค่ะ
คือถ่ายเบิ่ง
ค่ะเป็นวิธีถ่ายรูปสแกนแม่นบ่ค่ะ มีมากมายหลายหีบยกหีบหีหีมากมาย หายให้เห็นหีบหีบไปมากมายหีบหายหีบหายหีเอ้ย เอาบัดนี้คุย เย้ สุดยอดเลย
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมกับทางสกรก็สนุกสนานเฮฮากันไปตามชื่อ